ค่ะพี่ๆกราบสวัสดีพี่ๆชาวพระเครื่องทุกท่านนะคะ วันนี้มาพบกับช่องนิยมพระเครื่องกันอีกเช่นเคยค่ะพี่ขา น้องขออนุญาตฝากช่องทางในการติดต่อเช่าบูชาพระกับพี่ๆนะคะ พี่ๆท่านใดสนใจเช่าบูชาพระองค์ไหนรายการไหนสามารถโทรโดยตรงมาที่เบอร์ 0614900116 ได้เลยค่ะพี่ๆเบอร์โทรนี้นะคะ สามารถโทรได้แอดไลน์ได้เลยนะหากมีองค์ไหนที่ชมแล้วชอบชมแล้วใช่นะคะ ถูกใจอยากจะปิดพระจากทางร้านไปก็สามารถสายด่วนสายตรงมาที่เบอร์โทรได้เลยนะคะ น้องจะเน้นย้ำค่ะพี่แจ้งกันในทุกคลิปทุก EP เลยนะว่าพระน้องนี่ได้มาหลากหลายที่มาหลากหลายคณาจารย์ค่ะพี่จ๋าต่างที่มาต่างวาระก็เลยนะคะ จึงอยากให้พี่ๆทุกท่านนะคะ เลือกชมให้ชอบดูให้ใช่ค่ะพี่ดูให้ละเอียดถี่ถ้วนก่อนจะตัดสินใจเช่าบูชากันไปในทุกรูปทุกองค์นะคะ น้องเองนำมาเปิดในราคาแบ่งปันนี้นะคะ บางองค์ก็อาจจะทราบที่บ้างนะคะ ไม่ทราบที่บ้างเนาะต้องกราบขออภัยกันด้วยนะคะพี่ๆจ๋า เดี๋ยวเริ่มองค์แรกรายการแรกไม่รอช้านะคะ พี่องค์แรกรายการแรกเดี๋ยวเป็นนี่เลย เปิดด้วยเหรียญค่ะพี่เป็นเหรียญปลอดภัยนะคะ เหรียญปลอดภัย สวยเดิมเก่าเดิมสภาพดีค่ะพี่ผิวดีเนื้อดีสภาพดีเลยนะ รายการนี้นะคะ ผิวพรรณวรรณะประมาณนี้ค่ะพี่เนื้อหามวลสารโดยรวมประมาณนี้เลยเนาะ สวยเดิมเก่าเดิมจัดค่ะพี่จ๋าด้านข้างค่ะ องค์นี้รายการนี้นะคะ พี่ขาองค์นี้รายการนี้นะ ขอแบ่งปันพี่ๆที่500 บาทค่ะพี่ขา500 บาทนะถูกอกถูกใจจัดไปได้เลยค่ะพี่จ๋าขอที่500 บาทพอเนาะ ลำดับต่อไปรายการที่2นะคะพี่ๆจ๋าเดี๋ยวไปกันต่อรายการที่2เลยนะคะ รายการที่2เป็นเหรียญรูปเหมือนค่ะพี่ เหรียญรูปเหมือนหลวงพ่อสุดนะคะ วัดกาหลงค่ะพี่ค่ะ เหรียญรูปเหมือนพ่อสุดวัดกาหลงนะคะ สภาพเหรียญสวยเดิมเก่าเดิมเลยค่ะพี่เส้นสาลายยันอักขระต่างๆนะคะ เห็นกันคมจัดชัดเจนแบบนี้เลยค่ะพี่จ๋า ด้านหลังค่ะพี่รุ่นนี้จะเป็นรุ่นปิตุภูมินะคะ รุ่นปิตุภูมินะคะ หลังยันแบบนี้ค่ะพี่คะหลวงพ่อสุดนะคะ วัดกาหลงค่ะพี่ โค้ดสอเสือนะพี่นะนี่ ตรงชายชานี่เลย รายการนี้นะคะลำดับที่2นะคะ พี่ค่ะขอที่400บาทค่ะพี่ค่ะ1องค์400นะคะ3องค์ 1,000 บาทค่ะพี่องค์ไหนนอกเหนือจากราคา400บาทก็ตามนั้นนะพี่นะ ลำดับต่อไปนะคะ จะเป็นเหรียญหลวงพ่อทองมาค่ะพี่ค่ะ เหรียญรูปเหมือนหลวงพ่อทองมานะคะ ผิวดีเนื้อดีค่ะพี่ผิวเดิมเนื้อเดิมแบบนี้เลยเนาะ ลำดับนี้นะคะเหรียญหลวงพ่อทองมาเนาะน้องขออยู่ที่400บาทเช่นกันค่ะพี่ค่ะรายการที่3นะคะขอที่400บาทค่ะพี่ ไปกันต่อรุ่นเหรียญรุ่นนี้ค่ะพี่ได้มาเป็นเหรียญพระพุทธชินราชหลังหนังสือ3แถวค่ะพี่ค่ะนี่เลยหลังหนังสือ3แถวชัดเจนแบบนี้นะคะรุ่นนี้ได้มาเป็นเหรียญห่วงเชื่อมนะพี่นะ เหรียญห่วงเชื่อมหลังหนังสือนะพี่นะที่ระลึก ที่ได้มานมัสการเมืองพิษณุโลกนะพี่นะเหรียญนี้เป็นเหรียญห่วงเชื่อมสวยเดิมเก่าเดิมเลยค่ะพี่สภาพดีเนื้อดีเนาะ เหรียญพระน้องนะคะได้มาเป็นพระบ้านเลยนะพี่นะพี่ๆท่านใดถูกอกถูกใจรายการไหนจัดไปได้เลยค่ะพี่ค่ะลำดับที่4นะ ลำดับต่อไปรายการที่5ค่ะพี่จะเป็นรูปหล่อลอยองค์หลวงพ่อทบค่ะพี่ค่ะ เลี่ยมกรอบให้เรียบร้อยนะคะพี่จ๋าเลี่ยมให้เรียบร้อยนะหลวงพ่อทบค่ะ เหรียญรูปเหมือนนะคะหลวงพ่อทบนะพี่นะเอ้ยเหรียญรูปเหมือนกับขออภัย รูปหล่อลอยองค์หลวงพ่อทบนะพี่นะขออยู่ที่600บาทค่ะพี่ค่ะ600บาทนะ ลำดับต่อไปนะคะ จะเป็นรายการที่6ค่ะพี่ รายการที่6นะคะ เหรียญรูปเหมือนหลวงพ่อเงินวัดดอนยายหอมค่ะพี่จ๋า รายการที่6นะคะ สภาพเดิมๆเลยค่ะพี่ ผิวเดิมๆเนื้อเดิมๆเลยนะคะเหรียญหลวงพ่อเงินนะคะวัดดอนยายหอมค่ะพี่ขอ400บาทเท่านั้นค่ะพี่จ๋าขอ400บาทนะ ไปกันต่อที่เหรียญรูปเหมือนหลวงพ่อเดิมค่ะพี่ รายการนี้จะเป็นเหรียญรูปเหมือนหลวงพ่อเดิมนะคะสภาพดีผิวดีเนื้อดีค่ะพี่ค่ะ หลังหนุมานนะพี่นะรายการนี้เนาะ ขอเบาๆแบ่งปันพี่ๆเลยค่ะพี่ๆจ๋ารายการนี้นะคะ ขอแบ่งปันพี่ๆราคาที่400บาทเท่านั้นค่ะพี่ค่ะ1องค์400นะพี่นะ ลำดับต่อไปรายการต่อไปจะเป็นพระปิดตานะพี่นะรูปหล่อลอยองค์พระปิดตาเลี่ยมแบบเลี่ยมกระเช้าเลี่ยมลวดแบบนี้ค่ะพี่ สวยจัดค่ะพี่จ๋ารอบรูปรอบองค์เนาะผิวพรรณมันนะประมาณนี้เลย รายการนี้องค์นี้นะพี่นะหลวง ลำดับที่8นะคะ รูปหล่อเลยองค์พระปิดตาขอที่500บาทค่ะพี่ค่ะ500บาทนะ ลำดับต่อไปจะเป็นหลวงพ่อคงวัดเขากลิ้งค่ะพี่ เป็นเหรียญรูปเหมือนนะคะหลวงพ่อคงค่ะพี่ค่ะ เม็ดหูเม็ดตาริ้วหน้าผากริ้วจีวรชัดเจนนะคะ ลำดับนี้รายการนี้นะคะเหรียญลำดับที่9ค่ะพี่ ขอที่400 บาทเท่านั้นค่ะพี่จ๋า ไปกันต่อรายการที่10ค่ะพี่ลำดับที่10นะคะจะเป็นปิดตาเนื้อเมฆสิทธิ์ค่ะพี่ ด้านหลังนะพี่นะหลังมีนี่ ความสวยความเดิมเลยพี่ได้ไปเดิมๆเลยนะคะ ร่องนิ้วชัดเจนค่ะพี่เป็นปิดตาที่เนื้อสวยมากนะพี่นะนี่ได้ไปเนาะ ผิวดีเนื้อดีนะพี่นะผิวสวยเนื้อสวยประมาณนี้เลยพี่โอ้โห สวยแจ่มเลยนะพี่นะ รายการนี้นะพี่นะขอที่500 บาทพอค่ะพี่จ๋าราคาแบ่งปันพี่ๆเนาะน้องขอแบ่งปันที่500 บาทเท่านั้นพอนะพี่นะลำดับต่อไปรายการที่11ค่ะพี่ เป็นรูปหล่อลอยองค์หลวงพ่อเงินค่ะพี่จ๋าสวยคมอ่ะพี่ได้ไปเดิมๆเลยนะคะ ด้านข้างค่ะพี่โอ้โหริ้วต่างๆคมชัดเลยพี่เส้นสายสวยเดิมเก่าเดิมนะพี่นะ เส้นคมชัดลึกแบบนี้เลยนะคะ รอยตัดช่อค่ะพี่ รายการนี้นะคะพี่ขารูปหล่อลอยองค์หลวงพ่อเงินนะคะ ขอราคาเบาๆแบ่งปันค่ะพี่รายการนี้ขอที่600 บาทค่ะพี่ขารูปหล่อรายการที่11นะคะพี่ ไปกันต่อที่แพะหลวงพ่ออ่ำค่ะพี่เป็นเครื่องรางนะพี่นะแพะหลวงพ่ออ่ำนะคะ สภาพจานจางๆนิดนึงนะพี่นะรอยจานจางนิดนึงนะคะ แต่ได้ไปรับรองไม่ผิดหวังค่ะพี่เดิมๆเลยนะคะ รายการนี้นะคะพี่จ๋าแพะนะคะแพะมีรอยจานนะพี่นะ แพะมีรอยจานหลวงพ่ออ่ำอ่ะพี่ลำดับที่12นะคะ ขออยู่ที่600 บาทค่ะพี่ค่ะ600 บาทนะไปต่อลำดับที่13ค่ะพี่เป็นพระนางพญาค่ะพี่จ๋า ด้านข้างค่ะพี่ พระเนื้อดินเก่าจัดนะพี่นะได้มาจากคุณลุงท่านเลยนะพี่นะรายการนี้เนาะ สภาพเก่าๆเดิมๆเลยพี่นี่ รายการนี้นะพี่นะสวยเดิมเก่าเดิมเลยพี่ดูรอบรูปรอบองค์นะคะ สภาพเดิมๆเลยจ้ะพี่จ๋า ได้ไปรับรองไม่ผิดหวังเลยค่ะพี่ ตรงปกทุกองค์จริงๆจ้ะพี่จ๋ารายการนี้เนาะ ลำดับนี้รายการนี้นะคะ ผิวแห้งๆแกรมๆแบบนี้นะคะ ขออยู่ที่500 บาทค่ะพี่ค่ะ500 บาทนะ ลำดับต่อไปรายการที่14ค่ะพี่รายการที่14นะคะ จะเป็นหลวงพ่อกัลยานะพี่นะนี่ ด้านหลังค่ะพี่หลังจานนะพี่นะเหรียญรูปเหมือนหลวงพ่อกัลยาหลังจานนะคะ เหรียญสวยเหรียญคมเลยค่ะพี่ค่ะลำดับที่14เนาะ มาเส้นสายคมชัดลึกเลยนะพี่นะลำดับที่14ขอที่400 บาทพอค่ะพี่ค่ะ400 บาทนะคะ ไปกันต่อที่เหรียญรูปเหมือนหลวงพ่อ พรหมปัญโยนะคะ พระพรหมปัญโยวงเล็บดูค่ะพี่ เหรียญหลวงปู่ดูรายการนี้นะพี่นะเม็ดหูเม็ดตาชัดเจนนะคะ สันจมูกริ้วหน้าผากริ้วจีวรเห็นการคมจัดชัดเจนแบบนี้นะพี่นะโค้ด1ด้านข้างนะพี่ลำดับที่15นะคะ ขอที่400 บาทค่ะพี่ขา ไปกันต่อลำดับที่16ค่ะพี่เป็นเหรียญหลวงพ่อทบค่ะพี่วันนี้เปิดหลวงพ่อทบหลายรายการเลยนะพี่นะชอบรายการไหนถูกใจรายการไหนจัดไปได้เลยค่ะพี่ ปีพ.ศ. 2516ค่ะพี่ขา หลวงพ่อทบรายการนี้นะพี่นะขอที่400 บาทค่ะพี่ลำดับที่16นะคะ400 บาทค่ะพี่จ๋าไปกันต่อรายการที่17นะพี่ไม่รอช้าเนาะจะเป็นเหรียญรูปเหมือนค่ะพี่หลวงปู่ดู่วัดสแกนะคะหลังยันนะพี่นะองค์นี้จะเป็นเหรียญรุ่นแบบ เหรียญรูปเหมือนค่ะพี่ ลำดับนี้รายการนี้นะพี่นะเห็นเส้นสายลายยันเห็นอักขระกันชัดเจนนะลำดับที่17ค่ะพี่ขอที่500 บาทค่ะพี่ค่ะ500 บาทนะลำดับต่อไปจะเป็นเหรียญรูปเหมือนหลวงพ่อแดงหลวงพ่อเจริญค่ะพี่จ๋าเหรียญรูปเหมือนนะคะ พระครูยานวิราชแดงนะคะ กับหลวงพ่อเจริญค่ะพี่ ลำดับนี้โหสวยจริงค่ะพี่จ๋าเส้นคมกริบเลยนะพี่นะ ได้มาบ้านๆเดิมๆเลยค่ะพี่จ๋าได้มาบ้านๆเดิมๆเลยเนาะ รับรองว่าได้ไปไม่ผิดหวังค่ะพี่ตรงปกแน่นอนค่ะพี่ทางร้านส่งเร็วส่งไวส่งจริงส่งของทุกวันด้วยนะพี่นะ ถูกใจรายการนี้จัดไปได้เลยค่ะพี่ขอที่500 บาทเท่านั้นเพียงพอนะพี่นะเปิดให้พี่ๆมีราคาเครื่องอยู่ที่500 บาทพอค่ะพี่ค่ะ ไปกันต่อรายการที่19ค่ะพี่เป็นเหรียญหลวงพ่อแดงค่ะพี่ค่ะ เหรียญรูปเหมือนหลวงพ่อแดงนะคะพระครูยานวิราชแดงปี03ค่ะพี่ หลังยันนะคะ ลำดับนี้รายการนี้พี่ดูความสวยความคมของเส้นนะพี่นะเส้นคมๆเลยปีพ.ศ. 2503อายุ82ปีนะพี่นะพระครูยานวิราชแดงนะพี่ สวยจัดค่ะพี่จ๋าผิวเหรียญเอยเนื้อเอยพี่สวยจัดนะพี่นะลำดับนี้รายการนี้ขอที่500 บาทเท่านั้นพอค่ะพี่จ๋า500 บาทนะจ๊ะ ต่อไปรายการที่20ค่ะพี่ เป็นพระเนื้อดินนะคะพระกุพระลำพูนค่ะพี่ค่ะ สภาพเดิมๆอ่ะพี่ผิวเก่าผิวเดิมเนื้อเดิมแบบนี้นะคะ ลำดับนี้รายการนี้นะคะรายการที่20ค่ะพี่20เนาะขอที่400 บาทเท่านั้นค่ะพี่ค่ะ ไปกันต่อรายการที่21ค่ะพี่ค่ะเป็นรูปหล่อลอยองค์หลวงพ่อเงินนะพี่นะพระคู่บ้านคู่เมืองพระบ้านเกิดเมืองนอนจังหวัดบ้านน้องเองนะพี่นะพระพิจิตรนะพี่ สวยจัดชัดเจนค่ะพี่เม็ดหูเม็ดตาต่างๆนะพี่นะเม็ดด้านข้างค่ะพี่ขา ริ้วจีวรต่างๆเห็นกันชัดเจนจัดค่ะพี่ ลำดับนี้นะคะรายการที่21ค่ะพี่จ๋าขอที่600บาทนะพี่นะ600บาทนะคะไปกันต่อรายการที่22ค่ะพี่รายการที่22นะคะ เป็นเหรียญรูปเหมือนนะคะ ลำดับนี้นะคะเป็นเหรียญรูปเหมือนหลวงพ่อเพลินค่ะพี่เหรียญรูปเหมือนนะคะหลวงพ่อเพลิน วัดหนองไม้เหลืองค่ะพี่ปีพ.ศ. 2495ค่ะพี่จ๋า2495สภาพสวยเดิมเก่าเดิมค่ะพี่พระอุปชาเพลินนะคะ โหเหรียญสวยจัดค่ะพี่จ๋าเหรียญสวยเหรียญคมเลยนะลำดับนี้รายการนี้ค่ะพี่ขอที่400บาทพอค่ะพี่ค่ะราคาแบ่งปันพี่ๆทุกท่านเลยนะคะ ลำดับต่อไปรายการต่อไปค่ะพี่เป็นรายการที่23นะพี่นะรายการที่23นะคะเป็นเหรียญหลวงปู่ทวดค่ะพี่ เหรียญรูปเหมือนหลวงปู่ทวดเหยียบน้ำทะเลจืดนะคะนี่ ผิวพรรณประมาณนี้เลยค่ะพี่ขานี่เลยเห็นเม็ดหูเม็ดตาชัดเจนนะคะ บางพื้นที่เรียกเหรียญลูกแก้วนะพี่นะบางพื้นที่เรียกเหรียญเหรียญเปิดโลกเนาะลำดับนี้นะคะ แบ่งปันพี่ๆค่ะพี่ด้านหลังมีอักขระมีข้อความนะคะพระพรหมปัญโยวงเล็บดูวัดสแกค่ะพี่ปี2532ค่ะพี่โอ้โหสภาพเดิมเลยพี่นะ สวยจัดชัดเจนนะพี่นะลำดับที่23นะคะ ขอที่400บาทพอค่ะพี่ ไปกันต่อรายการที่24ค่ะพี่ค่ะรายการที่24นะคะ สวยจัดอะพี่แล้วเก่าเดิมอะ สภาพเก่าจัดเลยหลังยันนะคะอักขระข้อความเก่าเดิมเลยพี่ ได้ไปรับรองไม่ผิดหวังนะพี่นะรักก่อนๆเก่าๆกันเลยอะคราบแน่นเต็มรูปเต็มองค์นะพี่นะเป็นรูปหล่อลอยองค์พระปิตายันยุคนะพี่นะพระปิตาหลังยันแบบนี้เนาะไม่แน่ใจเรียกพระปิตาแร่บางไผ่หรือเปล่านะพี่นะก็สภาพแบบ เดิมๆอะพี่เก่าเดิมสวยเดิมอะลำดับที่24นะคะ ได้ไปรับรองไม่ผิดหวังค่ะพี่ลำดับนี้เนาะไปที่400บาทพอค่ะพี่ ไปกันต่อรายการที่25ค่ะพี่จับรายการที่25เป็นพระสมเด็จนะ สมเด็จรายการที่25นะพี่นะโหซูมลึกๆคมๆเลยนะพี่ อกล่ำๆแบบนี้นะพี่นะเกศชนซุ้มเลยค่ะพี่รายการนี้เนาะ ด้านข้างค่ะพี่เนื้อหามวลสารประมาณนี้เลยค่ะด้านข้างเนาะ ส่องกันให้เห็นทุกด้านทุกมุมค่ะพี่ด้านหลังค่ะ ด้านข้างนะ ผิวพรรณวรรณะดีค่ะพี่รายการนี้เนาะผิวดีเนื้อดีเลยนะคะ พระสมเด็จรายการที่25นะพี่นะเก่าเดิมสวยเดิมเลยค่ะพี่นี่ สวยๆเดิมๆนะพี่นะพระบ้านๆเลยเนาะลำดับที่25นะพี่ขอที่500บาทเท่านั้นพอค่ะพี่จ๋า500บาทนะคะ ไปกันต่อรายการที่26ค่ะพี่รายการที่26เนาะ พระสมเด็จนะพี่องค์นี้นะเกศทะลุซุ้มเลยนะคะพี่จ๋า ไม่เห็นเนื้อหามวลสารด้านหน้านะพี่นะส่องกันให้เห็นชัดๆเลยค่ะพี่ๆด้านข้างค่ะ ด้านหลังจ้ะพี่ สวยจัดนะพี่นะผิวพรรณสวยจัดเลยเนาะ เนื้อหามวลสารแน่นๆแบบนี้เลยนะคะพี่ๆจ๋าเห็นกันชัดๆทุกด้านทุกมุมเลยนะรายการนี้องค์นี้นะพี่ลำดับที่26นะคะ ขอที่500บาทเช่นกันค่ะพี่จ๋า500บาทนะคะ ลำดับต่อไปรายการที่27ค่ะพี่รายการที่27นะคะ เป็นพระสมเด็จค่ะพี่องค์นี้สมเด็จพิมพ์ฐานแซมนะคะ เนื้อหาสวยๆค่ะพี่ผิวเดิมๆเนื้อเดิมๆแบบนี้เนาะนี่ เกศทะลุซุ้มนะพี่นะรายการนี้สวยจัดค่ะพี่นี่เห็นไหม ด้านข้างค่ะ รายการนี้เบาๆแบ่งปันที่500บาทเช่นกันค่ะพี่ค่ะ500บาทเช่นกันนะ โอ้รายการที่28คือผิวสวยจัดค่ะพี่นี่ ลำดับที่28นะพี่นะเก่าเดิมสวยเดิมเลยค่ะพี่จ๋าเก่าเดิมสวยเดิมเลยนะ ด้านข้างค่ะพี่โอ้โหสวยทุกด้านทุกมุมจริงๆค่ะพี่จ๋าเนื้อหามวลสารแน่นๆเลยเนาะ รายการนี้นะพี่นะสภาพแห้งๆนะ เส้นลึกๆคมๆค่ะพี่ แขนลึกฐานชัดแบบนี้เลยนะคะรายการนี้นะขอที่500 บาทเช่นกันค่ะพี่ค่ะ500 บาทนะคะ ต่อไปรายการที่29ค่ะพี่ลำดับที่19นะคะเป็นสมเด็จเนื้อดำๆแบบนี้ค่ะพี่หลังชฎาแบบนี้นะพี่นะ ข้างเกาะแบบด้านหน้าแบบนี้ค่ะพี่เก่าเดิมสวยเดิมนะพี่นะ สภาพเดิมๆนะพี่แล้วก็คือคราบแน่นๆเต็มรูปเต็มองค์เลยจ้ะพี่จ๋ารายการนี้เนาะ ด้านหลังค่ะพี่นี่ ลึกๆคมๆเลยนะพี่โอ้โหได้ไปรับรองไม่ผิดหวังแน่นอนนะคะลำดับนี้รายการที่29นะพี่นะรายการที่29ขอที่500 บาทเท่านั้นค่ะพี่จ๋า500 บาทนะ ลำดับสุดท้ายของ EP นี้นะคะพี่ๆจ๋าพี่ๆท่านใดอยากจะเช่าบูชาพระเนาะน้องจะแจ้ง EP แจ้งลำดับตัวเลขไว้นะคะถูกใจรายการไหนใน EP ไหนก็สามารถแจ้งกันมาได้นะพี่นะ แจ้ง EP ลำดับตัวเลขมาให้ถูกต้องเรียบร้อยนะพี่น้องจะวางตัวเลขไว้ที่ใต้ล่างนะคะ ใต้พระนะพี่นะด้านล่างพระนะพี่ รายการไหนถูกใจสามารถแจ้งกันขึ้นมาได้เลยนะคะเบอร์โทรน้องนะคะสามารถโทรได้แอดไลน์ได้เลยนะคะพี่ๆจ๋าชอบหรือใช่ก็จัดกันไปได้เลยนะคะ ลำดับนี้รายการนี้ค่ะพี่เป็นพระสมเด็จนะคะเนื้อหามวลสารแน่นๆแบบนี้เลย ผิวดีๆเนื้อดีๆค่ะพี่นี่ ด้านหน้านะพี่นะอกลำๆแบบนี้เลยแขนลึกฐานชัดเจนนะคะ ซุ้ม ลึกๆหนาๆแบบนี้อ่ะพี่เห็นไหม ลำดับนี้รายการนี้นะคะพี่ขาลำดับนี้รายการนี้ขอที่500 บาทเท่านั้นพอค่ะพี่เปิดราคาแบ่งปันให้กับพี่ๆมิตรรักพระเครื่องทุกท่านเลยนะคะสวยทุกรูปทุกองค์ค่ะพี่รายการไหนถูกใจก็จัดไปได้นะคะ สำหรับวันนี้ EP นี้นะคะพี่ค่ะน้องหยิบพระให้พี่รับชมกันครบทุกรูปทุกองค์ทุกรายการแล้วนะคะหากมีองค์ไหนที่ถูกตาต้องใจอยากจะเช่าบูชาจากทางร้านก็สามารถสายด่วนสายตรงหากันได้เลยค่ะพี่จ๋าช่องทางการติดต่อเช่าบูชาพระนะพี่นะ 0614900116 ค่ะพี่นิยมพระเครื่องนะคะสำหรับวันนี้ EP นี้หากน้องพูดอะไรผิดพลาดประการใดไปต้องกราบขออภัยพี่ๆทุกท่านด้วยนะคะวันนี้ EP นี้น้องต้องขอตัวลาไปก่อนค่ะพี่แล้วเจอกันใหม่ใน EP หน้านะคะกราบสวัสดีค่ะ